สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 25 ธันวาคม ราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวกรอบแคบ 2,610 ถึง 2,620 ดอลลาร์ค่ะ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,616 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 3.2 ดอลลาร์ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบางมาก ซึ่งก็เป็นเทศกาลที่เขาเรียกว่า Christmas Eve นะคะ ก่อนวัน Christmas 1 วัน ทำให้ตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาก็ปิดก่อนกำหนดก็คือปิดประมาณตีหนึ่งของเวลาเมืองไทยนะคะ สำหรับเงินดอลลาร์ถ้าดู dollar index ก็ทรงตัว 108.12 นะคะ bond yield สหรัฐเริ่มปรับตัวลดลงเล็กน้อยหลังจากที่เดินหน้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ 7 เดือนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลง เพราะว่าตลาดก็ประเมินว่าเฟดจะชะลอการปรับลดดอกเบี้ยนะคะ หลังจากที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ทางด้านกองทุน SPDR ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ตลาดการเงินสหรัฐปิดทำการ รวมทั้งตลาดหลายแห่งทีเดียวนะคะ ตลาดยุโรปฮ่องกง ก็ปิดทำการเนื่องจากเป็นวัน Christmas นะคะ ดังนั้นก็ขาดปัจจัยชี้นำนะคะ แล้วก็ วันนี้ราคาทองคำคงจะนิ่งๆมากนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็อย่างที่เรียนไปแล้วก็คง นิ่งๆ แล้วก็เคลื่อนไหวกรอบแคบมากนะคะ แนวรับ 2,610 ดอลลาร์ 2,600 ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน 2,620 และ 2,630 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 3 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 42,350 บาท ลดลง 250 บาทค่ะ แนวรับ 42,300 บาท 42,200 บาท แนวต้าน 42,400 บาท และ 42,500 บาทค่ะ สำหรับการลงทุนทองแท่งนะคะ วันนี้ราคาทองคำก็คงจะนิ่งๆนะคะ ก็จะไปเที่ยววันนี้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาซื้อขาย ส่วน โกลด์ ฟิวเจอร์ ก็แนะนำ trading นะคะตามกรอบประมาณ 2,610 ถึง 2,630 ดอลลาร์ Gold Line Future ถ้าเป็นซีรีส์ Z นะคะเดือนธันวาคมตอนนี้ก็ราคาเท่ากับ Spot แล้วนะคะ trading ก็ตามกรอบประมาณ 2,610 ถึง 2,630 ดอลลาร์ Gold Line Future Series เดือน H นะคะมีนาคมปีหน้าเนี่ยพรีเมียม 35 ดอลลาร์ trading ตามกรอบประมาณ 2,645 ถึง 2,665 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้น 13 สตางค์นะคะประมาณอยู่ 34 บาท 10 สตางค์วันนี้ประเมินว่าอ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็ให้แนวรับ 34 บาท แนวต้าน 34 บาท 30 สตางค์เช่นเดียวกับ USD Future เดือนธันวาคมนะคะแนวรับ 34 บาท แนวต้าน 34 บาท 30 สตางค์นะคะเงินบาทวันนี้อาจจะเคลื่อนไหวกรอบแคบเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ Merry Christmas ค่ะ